ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับผม มื้อนี้ก็มาหมายคลองนี่แหละครับ เพราะอาทิตย์ที่แล้วเห็นปลาช่อนใหญ่อยู่ครับ คลองนี้ เราชมผลงานได้เลยครับผม โดนตัวแล้วครับปลาช่อน ลากสายแล้วครับผม ปลาช่อนครับ โอเคครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ยิ่งไก่เติบอยู่ครับประมาณสิบกว่าเมตรนะฮะ ปลาช่อนครับผม แต้มแรกครับ แต่เช้าเลยครับมื้อนี้แปดโมงกว่า แต่ก็มีลมอยู่ครับ มีลมขอให้มีแดดก็ป่ามันก็ลอยตัวอยู่ ลากเข้าฝั่งแล้วครับ โอ้ติดแล้วมั้ง อ้าว งานเข้าแล้วทีนี้ ฮู้ ลุดตรงนี้ โอ้ยลากเข้าไปฝั่งนะครับ อ๋อจะเอาได้บ่ล่ะทีนี้ นี่หนาวแต่เช้าแท้ครับมื้อนี้ โอ้ยไปฟันอย่างนั้นนั่น นี่ลงเอาครับ ติดครับ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> น้ำก็ ประมาณ บ่ลึกปานใดดอกครับผมตรงนี้ ลากเข้าป่าผมเอ้าด้วยระบบ ยังอยู่ครับ โอ้ เลือกพอสมควรเด้อ <laughs> อู้ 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 ล่ม โอ้ยล่มล่ม โอ้ยเอาเนื้อเดี๋ยวน้องบาทนี่ โอ้ เปียกเนี่ย วนมาฝั่งนี้มึงดูลึกอยู่บ่ โอ้ย ลึกพอสมควรครับ ติดหยัง ตรงไหนล่ะ โอ้ เขาอยู่ใน ป่าไปอยู่นอก โอ้ โอ้ ลูกดอก โอ้ย กระบอกหลุดมือครับ ตัวปลาครับผม เข่าคอครับ หลุดแล้วครับ ใช้บุใหญ่แล้วครับ เกือบ ลองโลจักหน่อยครับ ปลาช่อน ลูกดอกติด ดึงลูกดอกไปติดกับหญ้าครับ หนาวแต่เช้าแท้มื้อนี้ น้ำก็เย็นเจี๊ยบเลยครับ ใส่ปลา โลอยู่ดอกครับผมน่าจะโลอยู่ ประมาณนี้ครับ เต็มแล้วครับผม เปียกแต่เช้า ครับ หลังจากมา แต่แปดโมงครับนี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับ ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็ได้ปลาช่อนอยู่แต้มหนึ่ง หมายก็ประมาณนี้ครับผม ผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ ครับตัวปลาก็ดีครับผม บ่ถึงโลนะครับ น่าจะประมาณเจ็ดขีดนะครับหกขีดเจ็ดขีดนี่แหละครับ ปลาช่อน โอเคครับ